ถ้าหลวงปู่ได้ไปตามความนึกตึกตองนะไม่มีใครทราบไม่มีใครเห็นนะผู้ที่เห็นมีแค่สองผัวเมีย คืออุทัยกับแม่แค่นั้น และผู้ที่ดูแลเราก็จะมีสองผัวเมียจนถึงวันเราตาย เพราะนั่นคือเจตนาเลยล่ะ เจตนาที่จะไปตายกับสองผัวเมียคือเป็นเจตนาอันไปสุดท้ายเลย นั่นถ้าเราเราได้ไปตาม ที่นึกตึกตองไว้นะพวกเราไม่เห็นหลวงปู่หรอกและการออกสงครามหาโลกไม่มีเราต้องเข้าใจด้วย และไม่มีพวกเทวดาที่จะมาห้อมล้อมสรรเสริญเยินยอถึงระดับที่มีเสียงสังเสียงระฆังดังถึงทุกวันนี้ และไม่มีที่จะว่าออกมาเป็นพ่านที่ ผ่านมิติที่ละเอียดเข้าสู่มิติที่หยาบ ไม่มีการที่จะออกมาทิ้งร่างคนอย่างนี้ ไม่มี ถ้าได้ไปอยู่ที่ภูที่ฟ้าก็คือสงบงบเงียบ ที่ถ้ำเสือนั่นก็ตายที่นั่นก็ถึงกันเวลานั้น ไม่มีใครทราบผู้ประถาก็จะมีสองผัวเมียแค่นี้ นะแต่ทีนี้มันคงไม่ใช่เป็น ไปตามนั้นเพราะวิบากกรรมที่เราสร้างสมอบรมมา เพราะว่าชีวิตชีวิตหนึ่ง มีค่าในพระพุทธศาสนา ให้กับสัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุที่เป็นสัมมาทิฏฐินั้น ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งพวกพรหม เนี่ย ขอชีวิตเราชีวิตหนึ่งมีประโยชน์ ให้กับมนุษย์ไม่ได้มีโทษ เราคิดว่าเราจะอยู่รูปเดียวจนตายมันก็ไม่ไม่ได้ผลเหมือนที่เราคิดได้หนึ่งได้ตองเลยมันก็เป็นมาอย่างนี้ พอออกมาอย่างนี้จะทำไงนะเมื่อมันออกมาแล้วไม่สามารถขยับเขยื้อนได้มันก็จำเป็นต้องเป็นลักษณะนี้ นี่นะแต่ว่า คำที่เราเจตนาไปไม่เคยลืมนะเราเนี่ย เพราะว่าเราเรานี่พูดจริงนะ หรือใครจะโกหกหลอกลวงเราเนี่ยเราไม่เข้าไปก้าวไก่นะ นี่กูแต่ก็เลยบอกว่าแม้ อาจารย์อยู่ที่ไหน ขอให้อยู่ในประเทศไทยภาคใต้ก็ตาม ใต้สุดก็ตาม ผมจะไปรับ ขอให้ส่งข่าวผม คำนี้จำไม่เคยลืม นี่คำพูดของอุทัย เราไม่เคยลืมนะตามนี้เราก็จะมั่นเลยนะ เพราะเราเป็นคนจริงไงเราพูดแล้วก็คือแล้วเลย มีทุกวันนี้ที่พูดในฟังพูดบอกว่าหยอกลูกหยอกหลานเป็นช่วงเป็นอันนี้เป็นการไปแค่นั้นแต่ก่อนแต่ตั้งแต่ก่อนไม่มีจริงแล้วก็ตรงเลย ถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายนะ ชาตินี้ก็ขอคือขอเป็นมนุษย์ในชาติเดียวนี่ แม้ตายยังไม่ถึงมรรคถึงผลก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกไม่ยอมกลับมาเลยโดยเด็ดขาดเลยนะ นี่คืออาถรรพ์ขนาดนั้นเลย โน่นสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งเราจะขึ้นไปที่นั่น ภาวนาโสตุตัวเป็นโสตาที่นั่นแล้วเข้าสู่เมือง พระนิพพานตามเสด็จพระเจ้าและพระสงฆ์สาวก นี่คือความอาจความหันความจริงจังและความตรงของหลวงปู่ไง เวลาสงเคราะห์สงเคราะห์สงหาโลกนี่จะเอาความแปลกปลอมมาออกได้ยังไง ที่ออกมานี่ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าจะมีพระที่เร็วๆอย่างนี้ไง อ๋อพระพุทธเจ้านี่ศาสนาพุทธนี่พระพุทธองค์สอนเรื่องการทรงมรรคทรงผล ทรงโสดาสกิทาคาทรงอนาคาทรงอรหันต์ เพื่อข้าม กามภพรูปภพและอรูปภพเข้าสู่มหาปรินิพพาน แต่ทุกวันนี้ทรงอะไร ทรงยาดอง ทรงพญานาค ทรงฤาษี ทรงยศถาบรรดาศักดิ์ ทรงลาภสักการะความเจริญเถินเดือนยอ กับกันเราฟ้ากับดินหน้ามือเป็นหลังมือ พระพุทธเจ้าตัดสินปัญหา ในการที่จะ อยู่ในสถานที่ที่ดีออก ประพฤติปฏิบัติ ทรงผนวด อยู่ที่ไม่ ดีอยู่ที่ไม่สบาย แต่พวกเรานี่กลับกันแล้วฟ้ากับดินพระเรา ก็บอกว่าอวดอ้างแต่ว่าเป็นพระเป็นธรรมนะ บวชมาก็เดี๋ยวเราทำไง จึงจะทรง ยศถาบรรดาศักดิ์ทรงความสรรเสริญเยินยอได้ เรียนเรียนกัน ขั้นนี้ได้ตอนนี้ ตอนนี้เขาก็จ้างเราได้ตอนนี้มือนึงว่ากันไป อันนี้ก็ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นก็เอา ส่งยาดองแล้วเมาหยำเปทรงพญานาคเดี๋ยวเมาหยำเป ทรงฤาษีแล้ว เห็นไหมกราบฤาษีเป็นอาจารย์ คานไปให้เขาเคาะหัวเล่น ให้เขาเอาเท้าเหยียบหัว เห็นไหมนะภาพเต็มโลกเต็มดวงจันทร์อันนี้ไม่ว่ากันนี่ อ๋อไม่อย่างนี้พระเราเนี่ย พระพุทธเจ้า ไม่ได้บัญญัติอย่างนี้ไม่ได้สอนอย่างนี้ใช่ไหมไม่สอนให้เราทรงมรรคทรงผล ทรงโสดาสกิทาคาทรงอนาคาทรงอรหันต์ ข้ามฟากกามภพรูปภพและรูปภพเข้าสู่มหาปรินิพพาน เอานี้มันก็ทรงกันอย่างนี้ ทรงยาดองเมาหยำเปทรงพญานาคเมาหยำเป เห็นกันทั่วโลกดินแดน เป็นกันอย่างนี้ ไม่จะว่าเรานี้ ไปปฏิบัติลายหมกคณะครูบาอาจารย์ เห็นไหมมาหาเรานี่ เหม็นหึงมาเนี่ย ผมนี่ระดับพระครูรุ่นนี้นะ เจ้าคณะนั้นเจ้าคณะนี้นะ ศีรษะนั้นศีรษะนี้นะ เมาย้ำเปม เดี๋ยวมาตักเตือน ขอให้ท่านอยู่ในโอวาทของผม จะทำอะไรก็ ให้แจ้งผมจะทำอะไรก็ให้ดูครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ปกครอง ลูกรับได้ไหม ถ้าเป็นผู้จริงและตรงเพื่อมรรคเพื่อผลลูกรับได้ไหม จะบอกได้คำเดียวกันได้ว่ารับไม่ได้ เพราะนี้ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อก็เลยสวนคืนเลย ผมบวชมานี่ผมเคารพ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บวชตามหลักธรรมหลักวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติ บวชเพื่อต้องการมรรคต้องการผล ต้องการโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ข้ามฟากกามภพรูปภพและอรูปภพเข้าสู่มหาปรินิพพาน ผมไม่ได้บวชมาด้วยความศรัทธาหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะ เพราะศาสนานี้เป็นศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาของท่านทั้งหลาย นั่น ท่านทั้งหลายที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ที่พากันอวดอ้างสรรพคุณว่า มียศถาบรรดาศักดิ์มีความสรรเสริญเยินยอ ท่านก็เพื่อปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเจ้าไม่ใช่หรือ หรือท่านแปลงศาสนาตั้งตัวเป็นศาสดาเอง ผมไม่เล่นด้วยให้ผมตายซะดีกว่า ที่ผมจะทำชั่วเหมือนพวกท่านทั้งหลาย หน้าแดงเลยเห็นไหม นั่นมันก็เป็นความจริงที่หลวงปู่พูดจริง ความบาปความหารตัวนี้มันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเป็นมามันต้องเป็นมาตั้งแต่ในอดีต และก็เป็นด้วยการโสตุโสเป็นโสตายในภาคปัจจุบัน แล้วก็มีลูกศิษย์แค่นี้ที่เราจำได้ คืออุทัยกับแหม่มที่นั่นเราจึงคิดว่าจะไปตายกับอุทัยกับแหม่มเราไม่คิดจะออกมาเป็นครูเป็นบาของใครแบบนี้ นี่เป็นเป็นสภาวะเรื่องวิบากกรรมเราที่เราต้องจำยอมนั่นนะ เมื่อขึ้นเวทีแล้วมันก็ต้องตายคาเวทีนั่น จะลงได้ยังไง พระพุทธเจ้าไม่ให้ถอยคำว่าถอยเป็นคนที่ขาดตาขาว และคำว่ามุทะลุดุดันก็เป็นผู้ที่มากมาก มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีนั่น พอดีในคุณศีลคุณธรรมที่พระเจ้าทรงบัญญัติ นี่ผู้ที่รู้หลังฟังทั่วโลกนะ ไม่ใช่ว่าตำหนิตีเตียนครูบาอาจารย์หมดนะพูดตามความเป็นจริง ไม่อยากเห็นการแตกแยกสามัคคีด้วยเอายศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเยินยอยศนั้นยศนี้เจ้าคณะนั้นเจ้าคณะนี้มาทำลายศาสนา อยากให้รวมกันที่ธรรมที่วินัยพ่อแม่ครู ก็ต้องอยู่ที่ธรรมที่วินัย สอนเราลูกศิษย์ลูกหาสอน คนทั่วโลกก็ต้องเอาธรรมวินัยเอาหลักคำสอนพระเจ้าออกมาเผยแผ่ ไม่ใช่ว่าจะเอาทิฏฐิมานะออกมาเผยแผ่ ผู้ดีเขาก็เล่นด้วยไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ ไปมามันก็จะเหมือนลักษณะเณรสอนพระมหาในสมัยพุทธกาล นั่นมันก็ตำหนิตีเตียนได้ แม้แต่สามเณรก็ยังตำหนิตีเตียนพระอรหันต์ได้ สามเณรที่เป็นศิษย์ของพระสารีบุตรนั่น โหในตำราดูที่พระสารีบุตรใส่ผ้าครองผ้าไม่เป็นปริมณฑล ด้วยความรีบร้อน ผ้าน้ำฝน มัน โผล่ออกมาจากผ้าสบง ก็ครองผ้าด้วยความรีบร้อนสามเณรที่เป็นลูกศิษย์ของ พระสารีบุตรผู้เลิศด้วยปัญญาอิทธะผู้เลิศด้วยปัญญา ท่านสารีบุตรท่านสารีบุตร ท่าน ห่มผ้าครองผ้าไม่เป็นปริมณฑล มองปั๊บเออขอบใจมากนะนี่ ตักเตือนกันด้วยธรรมด้วยวินัย ผู้ที่ถูกตักเตือนก็ต้องยอมรับด้วยธรรมด้วยวินัย ไม่ได้เอาทิฏฐิมานะเอาเปรียบเพียงมาใช้ไม่ใช่เหรอ เราจะให้หลวงปู่ลงครูบาอาจารย์รูปนั้นนี่ฮะเราลงที่ธรรมที่วินัยเมื่อองค์หลวงตาลงหลวงปู่มาพุทธิสโต อันนี้เราไม่พูดแบบที่บอกว่าเป็นลูกที่ดีนะ หรือพวกเธอจะเป็นลูกที่เลวก็แล้วแต่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้น รัฐภาษาก็ตามถ้าจะเป็นลูกที่เลวเป็นสิบเทวทัตก็ไม่ได้ว่าเรื่องของใครเรื่องของมัน หลวงปู่จะเป็นลูกที่ดีของพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุนั่น สากยบุตรพุทธชิโนรส ลูกที่ดีของพ่อผู้เลิศผู้ประเสริฐ พญาช้างเผือกพุทธเจ้าเนี่ย ใครจะเป็นลูกที่เลวก็แล้วแต่เราไม่เข้าไปก้าวก่าย เราเป็นคนจริงและคนตรง วิสัยผู้ที่จริงผู้ที่ตรงเพื่อต้องการมากต้องการผลมีน้อยมาก สมัยปัจจุบันงมเข็มในท้องมหาสมุทร ยิ่งที่สายนั้นสายนี้นู่นหดหัวอยู่ในกระดองนู่น อันนี้ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูนะพูดตามความเป็นจริง แต่คำพูด หรือคำจาของหลวงปู่อาจจะตรงหน่อย พอเราไปถามหน่อยก็ผู้ผู้ผู้รู้ท่านไม่เทศหรอกเนี่ย ผู้รู้ท่านไม่พูดหรอกผู้รู้ท่านไม่เทศหรอก ผู้ท่านเพียงพอแล้วท่านไม่ได้ออกมาแบบนี้หรอก เปรตผีนะที่พูดเห็นไหม พระพุทธเจ้านี่ ออกประกาศพระศาสนาด้วยเหตุอันใด สังฆังสนังกฉานี้ออกประกาศศาสนาด้วยเหตุอันใด ออกจากผู้ออกจากใจผู้ที่มีกิเลสตัณหาอยากมันเหรอ หกสิบรูปหกสิบเอ็ดรูปที่ปลายที่ปัตนามลึกราชวันนะ หรือจะเอายังไงอีกล่ะ อะไรเราก็ผิดอะไรเราก็ผิดทำไมจึงพากันเอาเปรตเอาผีมาครอบงำธรรมวินัย โอนหัวของพระเหลืองอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเป็นพระเป็นธรรมนะอันนี้แหละมันจึงไม่ลงคูลงบานะ ก็เอาธรรมวินัยมาวัดกันที่ ไม่งั้นมันก็จมอยู่อย่างนี้พุทธศาสนาเราเนี่ย หัวเราไปภาคเหนือนี่ดูเขาใส่บาตรเราที่ ทั้งลาบเลือดทั้งอะไร รับได้ที่ไหนเรารับด้วยความเมตตาพอถึงป่าแล้วก็โยนทิ้งหมด แม้ข้าวมีกลิ่น ที่คลุกเคล้าด้วยของ ไม่บริสุทธิ์ในบาตรเราก็เททิ้งเรายอมอดดีกว่า ยอมตายดีกว่าที่จะเราผิดหลักคำสอนของพ่อเรา ผมไม่กลัวเป็นก็ได้ขนาดนั้นนี่ ของที่ละคนกันด้วยกลิ่นนั่น ลาบเลือด เอาใส่บาตร ของที่ไม่ถูกเอาใส่บาตร ถ้าเขาเทใส่ด้วยกันนี่เราเททิ้งหมดล้างบาตรยอมอดตาย เราไม่ยอมเป็นลูกที่เลว นี่หลวงปู่นะหลวงปู่หลวงตาลูกนี้เป็นอย่างนี้นะขอให้ลูกทั่วโลกเข้าใจด้วย เดี๋ยวจะว่าออกมาสงเคราะห์สงหาโลกด้วยทิฏฐิมานะด้วยกิเลสนะตัณหาหยาบดูเอาใครกิเลสนะตัณหาหยาบใครมีทิฏฐิมานะ มีการอ่อนน้อมถ่อมตนในธรรมในวินัยบ้างไหม อยากจะทราบอยากจะรู้สาเหตุ นั่นมีความอ่อนน้อมถ่อมตนในธรรมในวินัย หน้าบางไหมใจบางไหม เห็นแต่พากันหน้าด้านมีความละอายถ้าหน้ามันบางไม่หน้าด้านความละอายเกิดทำวินัยต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ อันนี้แทบจะไม่เห็น เห็นไหนก็เกิดกันด้วย ลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอด้วยยศถาบรรดาศักดิ์บีบบังคับผู้ปฏิบัติในมรรคในผล โอ้ถ้าเป็นในสมัยพุทธกาลนะแผ่นดินสูบหรือธรณีสูบหมดนั่นแหละ หรือสมัยของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่ฟ้าผ่าวิบัติหมดเลยพวกนี้ ตายโหงตายหาหมดนั่น เห็นไหมผู้ที่ประทุษร้ายครูบาเจ้าศรีวิชัยนั่น ฟ้าผ่าตายหมดรถคว่ำตายหมด หรือจะเอายังไงเดี๋ยวเอาความเป็นจริงพูดแล้วมันแสลงหูพ่อแม่ครูหมดกันนะ ระยะหลังๆมานี่เนี่ย เป็นระยะหลังๆที่หลวงปู่หลวงตา ทุกลูกพ่อแม่ครู ได้ล่วงไปล่วงไปเข้าสู่มหาปรินิพพาน เห็นว่ามีพ่อแม่ครูออกมาเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย ออกมาก็ก่อสร้าง เจดีย์ยังไม่เสร็จศาลายังไม่เสร็จโบสถ์ยังไม่เสร็จ กำแพงยังไม่เสร็จมีแค่นี้เหรอ เมื่อไหร่จะเสร็จล่ะ ก็อยากจะถามหมู่คณะพ่อแม่ครูเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะ ไม่มีทาง ถ้าภพชาติไม่เสร็จสิ้น อย่าเฉพาะในปัจจุบันเลย เป็นกับเป็นกันเป็น อสงไขยเป็นโอ้ประมาณไม่ได้นะมันชั่วกับชั่วกัน ประมาณไม่ได้ ว่ายาวนานขนาดไหนในการก่อในการสร้าง พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินี่ บวชมาก็เพื่อตัดภพตัดชาติไม่ใช่หรือยุติในการก่อสร้างทุกอย่างไม่ใช่หรือ อันนี้ไม่ใช่ว่าประมาทพ่อแม่ครูนะยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ ผู้ที่ทรงมรรคทรงผลทรงอรหันตผลนั่นแต่นี้ทำวินัยต้องเป็นใหญ่ ถ้ามีหูมีตาพ่อแม่ครูที่ทรงธรรมทรงวินัยคงจะแจ้งให้ลูกศิษย์ลูกหาทราบ ยกเว้นใจเป็นเปรตเป็นผีแล้วไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้น หลวงปู่จริงแล้วก็ตรงไหนนะ ไม่แคร์ใครด้วย ชีวิตทั้งชีวิตเรามอบให้กับพ่อเราผู้เลิศผู้ประเสริฐคือพระพุทธเจ้า ไม่ได้มอบให้กับครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ขอให้เข้าใจด้วย ถ้าจะมอบให้ก็มอบให้จิตอรหันต์ของพ่อแม่ครูผู้เลิศผู้ประเสริฐแค่นั้นเอง ตามลงมาไม่เข้าไปก้าวก่าย พอเราไม่ได้ปรารถนาโสดาสกิทาคานาคาเราปรารถนาสิ่งเดียวก็คืออรหันต์ ข้ามฟากทะเลหลงกามภพโลกภพอรูปภพเข้าสู่มหาปรินิพพาน ฟังแล้วก็ขอให้มันถึงใจด้วย ไม่ใช่ว่าจะแหวกันเข้ามาให้มันสมเหตุสมผล นี่ระยะหลังๆมานี่ก็ต้องจะพูดให้ฟังพ่อแม่ครูก็ล่วงไป ตามหาบัวก็เข้าสู่มหาปรินิพพาน หลวงปู่อุ่นลากก็ไปแล้วหลวงปู่บุญมีก็ไปแล้ว พ่อแม่ครูก็ล่วงไปเยอะ เหลือแต่เราลูกศิษย์ลูกหา ออกมามาเพื่ออะไร วัดไหนก็ก่อสร้างเจดีย์นะยังไม่เสร็จ ขาดทุนทรัพย์จะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน พิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่เสร็จ จุดนี้จะเออจะทำนี่จะสร้างนี่จุดนี้จะเอาอย่างนั้น นี่แหละ ไอ้ที่ไม่มีในธรรมในวินัยนี่นะพวกเรามาใช้ พอหลวงปู่ออกมาหน่อยก็บอกว่าผิดทางแล้วผิดทางแล้ว ทั่วโลกคงไม่ใช่ประเภทที่หูหนวกตาบอดนะ หลักธรรมหลักวินัยมีอยู่นะลูกนะ แม้พวกเธอจะทรงมรรคทรงผลขั้นใดก็ตามธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่ ไม่ใช่ว่าเอาเปรตเอาผีออกมาเพ่นพ่านเป็นใหญ่ หลวงปู่พูดตั้งแต่เริ่มต้นว่าจิตเดียวใจจิตจิตเดียวกายเดียวนะกายเดียวจิตเดียวนะ ต่างกันต่างกินต่างกันต่างอยู่ คำว่ากล้าหรือกลัวฟากไปหมด ไม่มีนะว่า เป็นลักษณะทางโลกที่เขาเห็น ครูบาอาจารย์ออกมา พระอรหันต์นี้มันง่ายๆเป็นธรรมชาติธรรมดา ไม่มีอะไรหรอก ไอ้พวกเธอนั้นมันบ้าบอคอแตกการปฏิบัติแบบนี้มันไม่มีหรอกพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ อยากมีลูกมีเมียก็มีไปอันนั้นละ อยากทำแล้วก็ทำไปอยากสแตกอะไรก็สแตกไว้นี่นะ ง่ายๆนิพพานนี้พลิกฝ่ามือนี่แค่ละ มีแต่เปรตแต่ผีเต็มพุทธศาสนา เฮก็สอนเนี่ย ถ้าง่ายขนาดนี้ พระพุทธเจ้าทำไมต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน ฟังให้มันถึงใจบ้างที่ทั่วโลกนี่ เดี๋ยวเปรตเอาผีมาเพ่นพ่าน นี่บอกว่าฟังหูไว้หู ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติแล้ว เออทรงมรรคทรงผลได้ง่าย ก็มีใช่ต่อพระพักพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ ไม่มีก็แล้วกันทุกวันนี้นะ ทำไมโสสุดไม่โสเป็นโสตายนั่นอย่าเอาเปรตเอาผีเอาหาซาตานออกมาแสดง ให้เอาธรรมเอาวินัยเอาใจที่บริสุทธิ์ออกมาแสดงดีกว่า ไม่งั้นพุทธศาสนาก็จมอย่างนี้ นี่ครูบาอาจารย์ก็เงียบ ไม่พูดหรอกว่ากันนี่ หลวงปู่น้อยวัดป่าห้วยรินอยากดังอยากดังหรือไม่อยากดังรู้แก่ใจของตัวเอง ธรรมวินัยนั้นมีอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ไปสแตกข้าวแรงก็แล้วกัน ใช่ไหมล่ะไม่ได้ไปสแตกยาดองก็แล้วกัน ไม่ได้ไปสแตกยศถาบรรดาศักดิ์ก็แล้วกันเอาธรรมวินัยเป็นตัววัด นี่คือความเป็นจริงตัวนี้นะ พูดให้หมู่ให้คณะฟังด้วยให้พ่อแม่ครูฟังด้วย ธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่ไม่งั้นพวกเราก็เปรียบเสมือนการทำสังฆเภท ครูบาอาจารย์หมู่คณะหรือเราวาสุติกาเข้าใจด้วย พวกเธอทำสังฆเภทไหม รู้แก่ใจของตัวเองนั่นแหละ หลวงปู่ไม่ รวมอะไรก็ลงที่ธรรมที่วินัย เทศก็เทศที่ธรรมที่วินัย การไปการมาก็ที่ธรรมที่วินัยทั้งนั้นเลย เพื่อไม่ต้องการให้พุทธศาสนาแตกแยกสามัคคีกันเป็นหลายนิกาย ไม่อยากให้เป็นที่สายนั้นสายนี้ แต่สายไหนก็คือสายธรรมสายวินัยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผู้มาถามตลอดตลอดว่าหลวงปู่น้อยญาณวโรวัดป่าห้วยรินสายไหน หลวงปู่จะตอบเลยนะสายธรรมสายวินัยสายใจบริสุทธิ์สายมรรคสายผลสายอรหัตผล สาย สากยบุตรพุทธชิโนรส สายพระพุทธเจ้าโดยถ่ายเดียว ไม่คิดที่จะทำให้ แต่การแตกแยกสามัคคีเกิดที่เรียกว่าสังฆเภท รู้แก่ใจของพวกท่านทั้งหลาย ในใจของครูบาอาจารย์หมู่คณะ ว่าทำสังฆเภทหรือไม่ทำสังฆเภท ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหมถ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จริง จะต้องไม่กล้าละเมิดสิกขาบทแม้เล็กๆน้อยๆเหมือนที่พระมหากัสสปะเถระเจ้าบัญญัติ ถึงพระที่จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย เล็กๆน้อยๆเราจะรักษาไปหมด เดี๋ยวศาสดาอื่นศาสนาอื่น จะประมาทพวกเราว่า ศาสดาตัวเองตายแล้ว หลักคำสอนจางหายเหมือนควันบุหรี่ ฟังให้มันถึงใจด้วยนะทั่วโลกนะ ไม่ใช่ว่าใจเปใจพีมาเป็นพัน ฟังธรรมก็ฟังให้เป็นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา การที่จะทรงมรรคทรงผลทรงอรหัตผล ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ทุกอากัปกิริยาในการยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำไม่ใช่ว่าเอาทิฏฐิมานะออกมาเพ่นพ่าน เทศก็อย่าให้ออกเทศก็จงอย่าออกจากธรรมจากวินัยอย่าให้ออกจากนั้น เดี๋ยวเปรตเอาผีเอาสายนั้นสายนี้ออกมาแสดง ถ้าแสดงก็แสดงตามเหตุตามผล ถ้าไม่ใช่เหตุใช่ผลในธรรมในวินัยอย่าแสดง ไม่งั้น จะจมอยู่ในมหาเวจีนรก ทั้งครูบาอาจารย์ด้วยทั้งหมู่ทั้งคณะทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นเหล่าลูกศิษย์ลูกหาด้วยถือว่าพวกท่านทั้งหลายทำสังฆเภท หรือใครจะเถียงถ้าใครเถียงก็แสดงว่ากลุ่มนั้นทำสังฆเภท เป็นศิษย์พระเทวทัตทันที คารุกรรมนะ หนักสาหัสกันมากทีเดียว นี่หลวงปู่จะพูดอย่างนี้นะทั่วโลกฟังด้วย ฟังให้ถึงใจด้วย ฟังแล้วก็น้อมสู่ที่ใจด้วย นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นชาวพุทธแท้ไม่ทำสังฆเภทตลอดอนันตกาล ขออนุโมทนาด้วยสาธุ